อีกเรื่องหนึ่งนอกจากข่าวมาเบิงเรื่องของด้านปศุสัตว์กันแน่นะครับเรื่องของงัว มีการส่งเสริมเรื่องการเลี้ยงงัวเนื้อครับเพื่อจะเป็นการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรนั่นเองทางประเทศไทยกับทางสปป.ลาวมีการร่วมลงนามสัญญาพันธมิตรธุรกิจการค้าร่วมกันครับในการพัฒนาสู่ห่วงโซ่การผลิตงัวเนื้อระบบอุตสาหกรรมส่งออกเนื้องัวส่งจีนและขยายผลไปยังประเทศต่างๆในอาเซียนรายละเอียดจะได้ติดตามได้จากรายงานครับ
ภาพการร่วมลงนามสัญญาพันธมิตรธุรกิจการค้าร่วมเพื่อการพัฒนาสู่ห่วงโซ่การผลิตโคเนื้อในระบบอุตสาหกรรม ระหว่างบริษัทร่วมทุนกสิกรรมครบวงจรจำกัด หรือ ไอ เอ เจ วี และบริษัทศูนย์กลางกสิกรรมประเทศไทยจำกัด หรือ เอ ซี ที ณ ศูนย์ฝึกอบรมการพัฒนาชนบทลาวเกาหลี กระทรวงกสิกรรมและป่าไม้นครเวียงจันทร์ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ในการนำเข้าโคจากประเทศไทยจำนวน ห้าแสน ตัว มูลค่าราว สามหมื่น ล้านบาท เพื่อเลี้ยงหรือขุนในสปป.ลาวแล้ว ส่งต่อไปยังประเทศจีน โดยมีเกษตรกรจากสมาคมผู้เลี้ยงโคภาคอีสาน ยี่สิบ จังหวัด เข้าร่วมเป็นสักขีพยาน มิสเตอร์หลี่เชง ผู้อำนวยการบริษัท China International Exchange Association of Agricultural Science and Technology ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน ในฐานะผู้รับซื้อโคตามโครงการนี้เผยว่า เนื่องจากจีนเป็นประเทศที่ผลิตการเกษตรเป็นจำนวนมาก ขณะเดียวกันก็เป็นประเทศที่มีความต้องการผลผลิตทางการเกษตรมากเช่นเดียวกัน การร่วมกันครั้งนี้ของไทยลาว จึงนับเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญของการพัฒนาคุณภาพและจำนวนโคให้ตอบสนองต่อความต้องการของจีนในขณะนี้
ทั้งสองฝ่ายของพวกเราเนาะก็จะร่วมกันในด้านการค้างัวเนาะ ดังเช่นในที่นี้อาจจะบ่เป็นการค้าที่ อ่า แบบทั่วๆไปเนาะ ตัวนี้เพราะว่าพวกเราจะเว้าเรื่องของการส่งเสริมกับ อ่า ชาวกสิกรทั้งประเทศลาวและทางประเทศไทยเนาะ เป็นการสร้างรายรับให้กับทางประชาชน
ประเทศไทยมีศักยภาพด้านปศุสัตว์สูงมาก โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีศักยภาพในการผลิตเนื้อโค เพื่อเป็นการเรียนรู้ในการพัฒนาร่วมกัน ทางด้านพันธุ์และคุณภาพให้ได้มาตรฐานในระบบอุตสาหกรรม ความร่วมมือระหว่างกันครั้งนี้ นับเป็นก้าวที่สำคัญอย่างยิ่ง ในการยกระดับโคเนื้อของลาว ทั้งพันธุ์และคุณภาพจากประเทศไทย ซึ่งจะช่วยสร้างและเพิ่มมูลค่าโค ส่งออกกระจายสู่ประเทศในภูมิภาคอาเซียน โดยโคที่ส่งไปจะนำไปพักที่นครเวียงจันทร์สปป.ลาว เพื่อขุนให้โตก่อนที่จะส่งต่อไปยังประเทศจีนต่อไป
วัวตัวหนึ่งสมมติว่าหกร้อยกิโลกิโลหนึ่งประมาณสักร้อยบาทถ้าห้าแสนตัวคูณเข้าไปเป็นเงิน สามหมื่น ล้านบาทตลาดคือจีนให้โควต้ามาที่ลาวโดยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยสายพันธุ์หรือว่าไอ้วัวที่พัฒนาแล้วเนี่ยถ้าส่วนใหญ่อยู่ที่ประเทศไทยจึงต้องมาร่วมมือกันถ้าร่วมมือกันปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดผลอย่างที่ว่าอย่างที่เรียน นะครับ ว่านำไปสู่การปฏิบัติ มูลค่าทางเศรษฐกิจมันจะขึ้นหมดเลย
การดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนการแก้ไขปัญหาราคาสินค้าเกษตรและสินค้าปศุสัตว์ตกต่ำของบริษัทศูนย์กลางกสิกรรมประเทศไทยจำกัด ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ด้วยการนำ บี ซี จี โมเดล แบบจตุภาคี มาเป็นกลไกร่วมกันขับเคลื่อน นับเป็นการยกระดับการผลิตเนื้อโคให้มีคุณภาพดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะการพัฒนาสายพันธุ์ กระบวนการผลิตให้เป็นไปตามมาตรฐาน เจรจาเปิดตลาดเนื้อโคกับต่างประเทศ ขยายช่องทางการส่งออกเนื้อโคไปยังประเทศต่างๆ ในภูมิภาคอาเซียน สร้างรายได้ที่ดีให้เกษตรกร และยกระดับเศรษฐกิจฐานรากที่มั่นคงให้กับทั้งสองประเทศ
เป็นสิ่งที่ดีนะครับ อีกก้าวหนึ่งที่เกษตรกรจะร่วมกันเพื่อที่จะให้มีการพัฒนาสายพันธุ์วัว แล้วก็จำนวนเพื่อส่งไปที่ประเทศจีน ซึ่งความต้องการของประเทศจีนเขามีจำนวนมาก ก็คาดหวังว่าพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงโคในในประเทศไทยเรานะจะ มีตลาดรองรับ แล้วก็มีราคาที่อยู่ได้ มีราคาที่เป็นธรรม
ดีแท้ดีว่าเนาะ ถ้าว่าในโครงการนี้นะ อ่า ได้รับการร่วมมือจากต่างประเทศ แล้วก็เป็นสิให้ อ่า ได้ทางแนวพันธุ์เนาะ เพิ่นสิเอาแนวพันธุ์เข้ามาเนาะ แล้วก็ได้ทางวิชาการ ได้ทุกอย่างแล้วก็มาให้สร้าง ให้ประชาชนลาวมีความรู้ สิมีรายได้ตลอดไป สายสัมพันธ์ลาวไทยมันจะได้ร่วมกัน เพราะว่าเป็นความความภูมิใจ
ธนชัยจึงเจริญทีมข่าว เอ็น บี ที ที วี อีสาน รายงานจากนครเวียงจันทร์ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว